ในสมัยบรรพบุรุษของเรา ใครที่มัวแต่นั่งชิวๆ มีความสุขสบาย ไม่ระวังภัย ก็มักจะกลายเป็นอาหารของสัตว์ร้าย หรือถูกศัตรูโจมตีจนสูญพันธุ์ไป ส่วนคนที่รอดมาได้ คือบรรพบุรุษของเรา กลุ่มคนที่วิตกกังวล หวาดระแวง และมองเห็นแต่เรื่องลบๆ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการจุดประกายความคิด Podcast ที่จะพาคุณไปสำรวจแง่มุมใหม่ๆของชีวิต เพื่อสร้างวันที่ดีกว่าในทุกๆวัน เคยตั้งคำถามกับตัวเองไหมครับ ทำไมชีวิตเรามันถึงได้ทุกข์บ่อยขนาดนี้ ทำไมความกังวล ความกลัว ความเครียด มันถึงได้แวะเวียนเข้ามาในใจเราไม่หยุดหย่อน ทั้งๆที่บางทีชีวิตก็ดูเหมือนจะไม่ได้มีปัญหาอะไรเลย เราพยายามวิ่งหนีความทุกข์ พยายามหลีกเลี่ยงมัน แต่ยิ่งหนีดูเหมือนมันจะยิ่งตามมาหลอกหลอน แต่วันนี้เราจะเปลี่ยนวิธีคิดกันครับ เราจะเลิกวิ่งหนี แล้วหันกลับมาจ้องหน้าความทุกข์กันตรงๆ เพื่อทำความเข้าใจมันให้ถึงแก่น และคุณอาจจะพบความจริงที่น่าตกใจที่สุดข้อหนึ่งนั่นก็คือ สมองของคุณไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อให้คุณมีความสุขครับ วันนี้เราจะมากายวิภาคความทุกข์กันครับ โดยอ้างอิงเนื้อหาหลักจากหนังสือ ความทุกข์ครั้งสุดท้ายของคุณนิ้วกลม เพื่อค้นหาว่าต้นตอของมันมาจากไหน และเราจะอยู่กับมันอย่างผู้ชนะได้อย่างไร ถ้าพร้อมแล้วไปจุดประกายความคิดพร้อมกันเลยครับ บทที่ 1 Glitch ในระบบปฏิบัติการมนุษย์ ทำไมสมองถึงรักเรื่องลบ คุณผู้ฟังครับ ลองจินตนาการว่ามนุษย์เราเกิดมาพร้อมกับระบบปฏิบัติการที่ติดตั้งมาสำเร็จจากโรงงาน แต่โปรแกรมเมอร์ที่เขียนโค้ดนี้ขึ้นมาไม่ได้มีเป้าหมายให้เรารู้สึกให้ happy ครับ เป้าหมายหลักของเขาคือให้เรารอด ในสมัยบรรพบุรุษของเรา ใครที่มัวแต่นั่งชิวๆ มีความสุขสบาย ไม่ระวังภัย ก็มักจะกลายเป็นอาหารของสัตว์ร้าย หรือถูกศัตรูโจมตีจนสูญพันธุ์ไป ส่วนคนที่รอดมาได้คือบรรพบุรุษของเรา กลุ่มคนที่วิตกกังวล หวาดระแวง และมองเห็นแต่เรื่องลบๆ นี่คือเหตุผลที่สมองของเรามีอคติเชิงลบที่ติดตัวมาตั้งแต่เกิด ดร.ริก แฮนสันเปรียบเทียบไว้อย่างเห็นภาพว่า สมองของเราเป็นเหมือนตีนตุ๊กแกสำหรับประสบการณ์แย่ๆ แต่มันกลับเป็นกระทะเทฟลอนสำหรับประสบการณ์ดีๆ หมายความว่ายังไง หมายความว่าคำด่าเล็กๆ น้อยๆ สามารถติดอยู่ในใจเราไปได้เป็นเดือน ในขณะที่คำชมหรือความสุขดีๆ กลับไหลผ่านไปอย่างรวดเร็วเหมือนน้ำบนกระทะร้อนๆ สมองของเราถูกออกแบบมาเป็นเครื่องตรวจจับอันตราย ตื่นเช้ามาปุ๊บ สัญญาณเตือนก็ดังแล้วครับ จะไปทำงานทันไหม รถจะติดหรือเปล่า เปิดมือถือมาเจอข่าวร้ายอะไรบ้าง ทุกอย่างถูกตีความเป็นอันตรายไปหมด เมื่อเข้าใจความจริงข้อนี้ เราจะเห็นเลยว่าการเป็นทุกข์ไม่ใช่ความผิดปกติ แต่มันคือค่า default ของมนุษย์เรา ความคิดลบที่เกิดขึ้นซ้ำๆก็เหมือนการเดินย่ำบนสนามหญ้าในเส้นทางเดิมๆ ในตอนแรกอาจจะยังรกอยู่ แต่เมื่อเราเดินซ้ำไปเรื่อยๆ มันจะกลายเป็นร่องหรือทางเดินที่ชัดเจน หลังจากนั้นไม่ว่าจะมีเรื่องอะไรเกิดขึ้น เราก็จะเดินบนเส้นทางแห่งการคิดลบนี้โดยอัตโนมัติ เช่น พอทำอะไรพลาดนิดหน่อยก็จะคิดทันทีว่า ฉันนี่มันใช้ไม่ได้เลย หรือพอเจอคนทำไม่ดีใส่ก็จะสรุปว่า โลกนี้มันแย่จริง ๆ ความคิดที่ย้ำซ้ำๆจะค่อยๆ กลายเป็นความจริงในโลกของเรา และสุดท้ายมันก็จะกลายเป็นตัวตนของเรา เราจะไม่ได้เป็นแค่คนคนหนึ่งอีกต่อไป แต่เป็นคนห่วยๆ หรือเป็นคนที่โชคร้ายในความคิดของตัวเอง สิ่งที่อันตรายที่สุดคือ ความคิดไม่ใช่ความจริง และการเข้าใจสมองในบทนี้คือก้าวแรกที่จะทำให้เราหยุดสร้างความจริงแย่ๆ ให้กับตัวเองครับ บทที่ 2 มังกรสามหัวของความทุกข์ อดีต ปัจจุบัน อนาคต เมื่อเรารู้แล้วว่าสมองเรามีแนวโน้มที่จะทุกข์ ทีนี้ลองมาดูกันว่ามันสร้างความทุกข์ให้เราในรูปแบบไหนบ้าง ซึ่งสามารถแบ่งได้เป็น 3 ส่วนหลักๆ เหมือนมังกรสามหัวที่คอยพ่นไฟใส่เราอยู่ตลอดเวลา 1. หัวที่ 1 ทุกข์ในปัจจุบัน The Survival Brain นี่คือความทุกข์จากสัญชาตญาณดิบ โหมดสู้หรือหนี เวลาที่เราต้อง present งานสำคัญ เวลาที่มีคนมาตำหนิเราต่อหน้า หรือเวลาที่เจอสถานการณ์กดดัน สมองส่วนนี้จะทำงานทันทีทำให้เกิดความกลัว ความลนลาน ว่าฉันจะรอดไหม 2. หัวที่ 2 ทุกข์จากอดีต The Emotional Brain หัวนี้ร้ายกาจมากครับ เพราะเรื่องมันจบไปแล้ว แต่แผลยังอยู่ สมองส่วนนี้จะจัดเก็บความทรงจำและอารมณ์ แล้วตีตราเป็นบทสรุปให้กับชีวิตเรา เช่น ประสบการณ์แย่ๆในวัยเด็ก อาจทำให้เราสรุปว่า ฉันไม่คู่ควรกับความรัก หรือฉันเป็นคนไร้ความสามารถ แม้ปัจจุบันเราจะดีขึ้นแล้ว แต่ป้ายที่เราแปะให้ตัวเองในอดีตยังคงตามมาหลอกหลอนเราอยู่เสมอ 3. หัวที่ 3 ทุกข์เพราะอนาคต The Planning Brain สมองส่วนนี้ถูกสร้างมาเพื่อวิเคราะห์และวางแผน ซึ่งเป็นข้อดี แต่ในขณะเดียวกันมันก็คือบ่อเกิดแห่งความทุกข์ที่ไม่มีที่สิ้นสุด เพราะว่ามันทำให้เรามองเห็นแต่สิ่งที่ยังไม่มีและยังไม่เป็น ทำไมฉันยังไม่รวยเท่าเพื่อนคนนั้น เมื่อไหร่ฉันจะมีบ้านเป็นของตัวเอง ฉันในวันนี้ยังไม่เก่งพอ เห็นไหมครับ ปัจจุบันก็ทุกข์ อดีตก็ทุกข์ อนาคตก็ทุกข์ มนุษย์เราเทียบจะเป็นสิ่งมีชีวิตที่หายใจเข้าออกเป็นความทุกข์เลยก็ว่าได้ แล้วเราจะจัดการกับมังกรสามหัวนี้ได้อย่างไร คำตอบสั้นๆที่พงพลังคือ สติปัญญาและเมตตา สติทำให้เราเท่าทันว่าตอนนี้เรากำลังถูกหัวไหนโจมตีอยู่ ปัญญาทำให้เราเห็นตามจริงว่าทุกอย่างเกิดขึ้นแล้วก็ดับไป เราไม่ได้เป็นเจ้าของมันจริงๆ และเมตตาคือการหันกลับมาบอกตัวเองว่า ไม่เป็นไรนะ ชีวิตมันถูกดีไซน์มาให้อยากแบบนี้แหละ การใจดีกับตัวเองคือเกราะป้องกันที่ดีที่สุดครับ บทที่ 4 เสพติดความอยาก เชื้อเพลิงชั้นดีของความทุกข์ ความทุกข์จำนวนมหาศาลในชีวิตเรามีรากมาจากคำสั้นๆคำเดียวคือคำว่า อยาก ซึ่งมันทำงานในสมองเราผ่าน 3 กลไกหลักๆ นั่นคือความอยากได้ I wanting brain ฉันต้องมีสิ่งนี้ ฉันถึงจะมีความสุข นี่คือการทำงานของโดพามีน สารแห่งความคาดหวัง เวลาเราเห็นรถใหม่ มือถือรุ่นล่าสุด หรือวางแผนจะไปเที่ยวต่างประเทศ โดพามีนจะหลั่งออกมาทำให้เรารู้สึกตื่นเต้น มีความหวัง แต่ปัญหาก็คือความสุขแบบนี้มันอายุสั้นมาก พอเราได้มันมาแล้ว ความตื่นเต้นก็จะหายไปอย่างรวดเร็ว แล้วเราก็ต้องไปอยากสิ่งใหม่ต่อไปไม่รู้จบ เหมือนถูกสาปให้ต้องวิ่งไล่ล่าอนาคตไปเรื่อยๆ ความอยากหนี I avoiding brain ขอให้อย่าได้เจอเรื่องนี้หรือคนนี้เลย นี่คือความทุกข์ที่เกิดจากความกลัวและความกังวล เราใช้พลังงานมหาศาลไปกับการคาดหวังว่า วันนี้ขอให้หัวหน้าไม่เรียกพบเลย หรือไม่อยากเจอญาติคนนั้นเลย แค่คิดจิตใจเราก็ไม่มีความสงบแล้ว ความสุขไม่เคยอยู่ที่นี่และตอนนี้เลย เพราะเราอยากจะว้าไปอยู่ที่อื่นตลอดเวลา ความอยากควบคุม the controlling brain ทุกอย่างต้องเป็นอย่างที่ฉันต้องการเท่านั้น นี่คือความอยากที่ทำงานร่วมกับอัตตาหรืออีโก้ของเราอย่างหนักหน่วง เราสร้างภาพในหัวว่าเราเป็นคนแบบไหน โลกควรจะเป็นอย่างไร คนอื่นควรจะปฏิบัติต่อเราอย่างไร แต่เมื่อไรก็ตามที่ความจริงมันไม่เป็นไปตามบทที่เราเขียนไว้ เราก็จะทุกข์ทันที เราจะรู้สึกอึดอัด ขัดแย้ง และมองว่าทุกคนเป็นอุปกรณ์สร้างความทุกข์ให้กับเรา ลองถามตัวเองดูนะครับว่า ในแต่ละวันเราโดนความอยากแบบไหนจูงจมูกอยู่บ่อยที่สุด การเท่าทันความอยากในวินาทีที่มันเกิดขึ้น จะมอบอิสรภาพให้เราในทันที เมื่อคุณรู้ตัวว่า อ๋อ ฉันกำลังทุกข์เพราะอยากควบคุมคนอื่นนี่เอง แค่นั้นแหละครับ โซ่ตรวนที่มองไม่เห็นมันจะคลายออกทันที บทที่ 4 สมการความสุขที่คุณควบคุมได้จริง The Happiness Formula เมื่อฟังมาถึงตรงนี้ หลายคนอาจจะรู้สึกสิ้นหวังว่าชีวิตนี้คงไม่มีทางมีความสุขได้เลย แต่ช้าก่อนครับ แม้เราจะเปลี่ยนแปลงโรงงานผลิตความทุกข์ในสมองไม่ได้ แต่เราสามารถปรับจูนผลลัพธ์ของมันได้ มีสมการความสุขที่น่าสนใจมากครับ เขาบอกว่า H เท่ากับ S บวก C บวก V H คือ happiness คือความสุข S คือ set point หรือพันธุกรรม นี่คือระดับความสุขพื้นฐานที่เราเกิดมาพร้อมกับมัน ซึ่งอาจจะมาจาก DNA หรือที่บางคนเรียกว่ากรรมเก่า ตัวนี้มีผลถึง 50%และเราแก้ไขอะไรมันไม่ได้ C คือ conditions หรือเงื่อนไขในชีวิต เช่น รายได้ สุขภาพ ความสัมพันธ์ สภาพแวดล้อม น่าแปลกใจที่ตัวนี้มีผลแค่ 10%เท่านั้นครับ เพราะเราอยู่กับมันจนชินนั่นเอง และ V คือ voluntary activities หรือกิจกรรมที่เราตั้งใจเลือกทำ และนี่คือพระเอกของเรื่องครับ ตัวนี้มีผลต่อความสุขของเราถึง 40%นี่คือ 40%ที่อยู่ในมือเราเต็มๆเลยครับ กิจกรรมเหล่านี้คืออะไร มันคือการฝึกสติ ออกกำลังกายสม่ำเสมอ มีเป้าหมายที่มีคุณค่าในชีวิต มีงานอดิเรกที่ทำแล้วมีความสุข สร้างความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งกับเพื่อน รู้สึกขอบคุณสิ่งต่างๆ ในชีวิต และที่สำคัญคือการทำความเข้าใจตัวเอง ความทุกข์และความสุข แบบที่เรากำลังทำกันอยู่นี่แหละครับ ถ้าเราไม่ลงมือทำอะไรกับตัว V 40%นี้ เราก็จะใช้ชีวิตไปตามชะตากรรมที่ S พันธุกรรม 50%กำหนดไว้ แต่ถ้าเราหันมาโฟกัสที่ 40%นี้อย่างจริงจัง เราสามารถดึงระดับความสุขของตัวเองให้สูงขึ้นได้อย่างแน่นอนครับ และนี่คือบทสรุปจากการกายวิภาคความทุกข์ครับคุณผู้ฟัง จะเห็นว่าความทุกข์ไม่ใช่เรื่องลี้ลับ หรือคำสาปแต่เป็นนกลไกธรรมชาติของสมองที่วิวัฒนาการมาเพื่อให้เรารอด
เมื่อเราเข้าใจว่าสมองเรามีอคติต่อเรื่องลบ เข้าใจว่าความทุกข์มันโจมตีเราได้จากทั้งอดีต ปัจจุบันและอนาคต และเท่าทันความอยากที่คอยบงการชีวิตเราอยู่เสมอ เราจะเปลี่ยนสถานะจากเหยื่อของความทุกข์มาเป็นผู้สังเกตการณ์ที่เข้าใจมัน และเมื่อเราเข้าใจมันอย่างถ่องแท้ เราจะพบว่าความทุกข์ไม่ใช่ศัตรูที่ต้องกำจัด แต่เป็นเพื่อนที่คอยกระซิบเตือนเราว่าชีวิตต้องการอะไร มันอาจจะกำลังบอกว่าเราต้องการการดูแล เราต้องการการเติบโต หรือเราต้องการความเข้าใจที่เพิ่มขึ้น การเปิดประตูต้อนรับความทุกข์เข้ามานั่งคุยด้วยกัน อาจเป็นวิธีที่ดีกว่าการปล่อยให้มันตะโกนหกเวกอยู่หน้าบ้านไปตลอดชีวิต เพราะเมื่อเราเข้าใจความทุกข์ของตัวเองอย่างลึกซึ้ง เราจะไม่ใช่แค่มีความสุขมากขึ้น แต่เราจะกลายเป็นคนที่มีเมตตาและเข้าใจเพื่อนมนุษย์คนอื่น ๆ ได้อย่างแท้จริง เพราะเราจะรู้ว่าท้ายที่สุดแล้ว เราทุกคนต่างก็เป็นเพื่อนทุกข์ที่เดินทางอยู่บนโลกใบนี้ด้วยกันทั้งสิ้น หวังว่าจุดประกายความคิดในวันนี้จะเป็นประโยชน์และทำให้คุณผู้ฟังมองความทุกข์ในมุมที่เปลี่ยนไปนะครับ ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้อย่าลืมกดไลค์ แชร์ และ Subscribe ช่องของเราเพื่อไม่พลาดตอนต่อไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ